สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะ ก็เอาบรรยากาศนะคะบริเวณ พัทยานะคะมาฝาก ช่วงนี้ก็จะมีชาวต่างชาติเยอะนะคะ แล้วก็จะมีงานจัดงานอีเวนต์ต่างๆ เยอะแยะมากมายนะคะ ที่ห้างเซ็นทรัลเฟสติวัลนะคะ หรือเซ็นทรัลบีชพัทยานั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นงาน Miss Grand นะคะเพื่อนๆนะคะ ก็ถ้าเกิดใครมีเวลาช่วงนี้ก็นะคะนักท่องเที่ยวออกมาเยอะนะคะ ใครชอบไปเที่ยวห้างสรรพสินค้าก็ลองไปเที่ยวดูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้างเซ็นทรัลบีชนะคะเซ็นทรัลเฟสติวัลของเรานะคะ หรือจะเป็นห้างเทอร์มินอล21นะคะในเขตพื้นที่ของพัทยานะคะ ช่วงนี้ก็จะมีงานต่างๆ แล้วก็มีชาวต่างชาติมากมายค่ะ ช่วงนี้ชาวต่างชาติเข้ามาในเมืองไทยเยอะมากๆค่ะเพื่อนๆนะคะ ก็บรรยากาศอย่างที่เห็นค่ะคึกคักนะคะ บริเวณด้านนอกก็จะเป็นบูธนะคะ แล้วก็สามารถซื้ออาหารเหล่านี้นะคะ ก็ซื้อแล้วก็ไปนั่งทานได้ค่ะเพื่อนๆนะก็จะมีของขายเยอะแยะมากมาย เป็นบูธนะคะ น่ารักน่ารัก ช่วงนี้ใกล้จะวันคริสต์มาสแล้วสักพักหนึ่งก็จะมีตลาดคริสต์มาสนะคะ หลายๆที่เลยนะคะ โดยบริเวณ โดยรวมบริเวณห้างเซ็นทรัลนี่ก็น่าจะเป็นตลาดคริสต์มาสตกแต่งแบบคริสต์มาสเช่นกันนะคะในเดือนธันวาคมค่ะ วันนี้รถติดมากๆค่ะ นี่บริเวณ หน้าเซ็นทรัลนะคะเพื่อนๆก็อย่างที่เห็นเลยค่ะหน้าตลาดนะคะ Night Market นะคะ รถเยอะมากๆเลย กลับมาที่บริเวณชายหาดจอมเทียนค่ะ ขอบคุณที่สละเวลาเข้ามาติดตามรับชมนะคะสำหรับวันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะ สวัสดีค่ะ
พาไป